สวัสดีครับ สวัสดีครับนะครับ วันนี้ทางรถบ้านมือ2ขอนแก่นนะครับ หรือวัฒนชัยเจริญรถบ้านสำหรับท่านใดนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชม อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ ฝากกด Subscribe กับรถบ้านมือ2ขอนแก่นด้วยนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วย แล้วก็อย่าลืมนะฮะกดกระดิ่งนะครับ เมื่อมีรถใหม่ ๆ เข้ามาอย่างนี้ ส่วนท่านใดนะครับ ที่ไม่สะดวกติดตามทางช่อง YouTube ผมเองก็มีที่เพจ Facebook นะครับ ให้ท่านพิมพ์ค้นหาคำว่ารถบ้านมือสองขอนแก่น ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามให้หน่อยนะฮะสำหรับวันนี้นะฮะเราพามาชม Honda Jazz GE ปี 2012 นะครับ เป็นโฉมรหัสที่เขาเรียกกันในรุ่นของ GE นะครับนะฮะคันนี้ก็เป็นรถนะฮะ ผ่านมา 2 มือนะครับผมคันนี้แต่สภาพรถสวยนะครับ เป็นรุ่นท็อปเลยก็คือรุ่น SV นะครับ ในรุ่นของตัวแจ๊สนะครับ ช่วงปีนั้นนะฮะก็จะมี โฉมนี้จะมี 3 รุ่นนะฮะก็คือรุ่น S นะฮะแล้วก็รุ่น V แล้วก็รุ่น SV ก็คือท็อปสุดนะฮะท็อปสุดจะมีความแตกต่างอย่างไรจากรุ่น S นะฮะหรือว่ารุ่น V ก็จะเป็นอย่างเช่นนะฮะในรุ่น SV ก็จะมีชุดแต่งสเกิร์ตรอบคัน นะฮะหรือกันชนท้ายที่มีความแตกต่างมาตั้งแต่ ศูนย์เลยนะฮะก็คันนี้นะครับสภาพรถนะครับก็จะนะฮะค่อนข้างสวยนะฮะภายในนะฮะสมบูรณ์แบบทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นนะฮะเบาะแผงประตูต่างๆนะครับเล่มเอกสารพร้อมโบนนี่ลายเบาะเขาจะมีความแตกต่างนะครับ แล้วก็จะมีที่พักแขนนะฮะสำหรับตัวท็อปเท่านั้นนะครับ แล้วก็จะมี Paddle Shift ที่สามารถเปลี่ยนเกียร์ที่คอพวงมาลัยได้นะฮะวันนี้จะมีการลองขับด้วยนะฮะเราก็เพิ่งล้างเสร็จแล้วก็นะมีเก็บรายละเอียดสีพวกกันชนหน้ากันชนหลังนิดๆหน่อยๆอันนั้นเก็บให้เรียบร้อยนะครับ ก็จะมีตำหนินิดๆหน่อยๆเดี๋ยวพาชมว่าสภาพรถเป็นอย่างไรนะครับ กระจกไฟฟ้า control 4บานนะครับออโต้คนขับ 1 บาน กุญแจรีโมท1ดอก กุญแจสำรอง 1 ดอก Honda จะให้มาแค่นี้นะครับผมนะฮะแล้วก็พับกระจกมองข้างได้ ปรับกระจกมองข้างได้ เปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัย multifunction พวงมาลัยนะครับผมนะฮะ นี่ครับ ก็ถือว่าสภาพ โอเคเลยในระดับหนึ่งนะฮะแต่ถ้าจะเป็นนะอย่างเช่นตัวที่เอ้าทำไม คอนโซลชุดควบคุมแอร์ถึงไม่ใช่ดิจิตอลนะฮะ ถ้าผมจำไม่ผิดในช่วงปีนั้นมันจะเป็นตัวนอกนะครับ ตัวนอกของเขาจะเป็น ปุ่มปรับแบบดิจิตอลนะครับที่มีโชว์นะครับ แล้วก็จะเป็นแอร์แบ็กที่เยอะกว่านะครับ ตัวนั้นจะเป็นตัวประกอบนอกที่นำเข้า เพราะว่าช่วงนั้นนะฮะรถจะขาดตลาดแล้วครับ ก็ตัวนี้จะเป็นรุ่นท็อป SV ของไทยนั่นเอง จำไม่ผิดราคาจะอยู่ประมาณ 700,000 นิดๆนะครับผมนะตัวนี้นะครับผมนะแล้วก็เป็นรถตัวนี้ที่ใช้ แล้วปัญหาน้อย ขายราคาดีซื้อขายได้ราคาดีนะครับนะมาชมสภาพนะฮะความเดิมสำหรับรถคันนี้นะครับ เสา A เดิมนะฮะ เม็ดอาร์คชัดเจนทุกเม็ดนะครับไม่เคยสาดสีเข้ามานะฮะ นี่นะครับผมนะฮะเดี๋ยวผมพาลองขับด้วยนะครับส่วนราคาก็เท่าเดิมนะครับนะเท่าเดิมเก็บรายละเอียดให้แล้วนะครับเหลือเป็นแค่เปลี่ยนของเหลวแล้วก็ฟรีจัดส่งนะครับสำหรับคันนี้ ไม่เคยติดแก๊สนะครับเติม E20 ได้นะครับ นี่ครับน็อตไม่เคยแกะไม่เคยถอดนะครับเอกสารนะฮะ รถจดที่กาฬสินธุ์เป็นเล่มเดิมนะครับไม่เคยย้ายไปไหนนะครับ จดทะเบียนปี 55 เครื่องยนต์ 1497 ก็คือเครื่องยนต์ 1,500 ซีซีนั่นเอง 120 แรงม้าแรงม้าเยอะมากนะครับนะแล้วก็ จัดผ่าน Honda Leasing นะครับผมนะฮะเป็นผู้หญิงเจ้าแรกนะครับแล้วก็รับโอนเมื่อปี 59 นะฮะ แล้วก็จากนั้นก็มีการนะฮะ ขายต่อนะครับ นะน่าจะเป็น นี่เดี๋ยวนะครับขอดูแป๊บหนึ่งนะฮะ ขอดูแป๊บหนึ่งนะฮะ อันนี้ไม่มั่นใจว่าน่าจะขายต่อให้ญาตินะครับเพราะว่านามสกุลเดียวกันนะครับผมนะ นามสกุลเดียวกันส่วนบ้านเลขที่จะอยู่คนละที่น่าจะเป็นขายต่อให้ญาติแค่นั้นนะครับนามสกุลเดียวกันเลย นะฮะส่วนหน้า16หน้า18หน้า16นะครับภาษี822 บาท หน้า18ไม่มีชำรุดสูญหายไม่แค่โอนกรรมสิทธิ์ทั่วไปเล่มเอกสารชุดโอนแจ้งย้ายต่างจังหวัดได้เลยนะครับ โอเคนะฮะเรามาดู ทางประตูด้านหลังนะฮะฝั่งนี้นะครับ นะ น็อตก็ไม่เคยแกะไม่เคยถอดนะครับ เสา B นะครับยังเดิมเม็ดอาร์คชัดเจนทุกเม็ดนะครับโครงสร้างฝั่งนี้เดิมนะครับแล้วก็จะมี จุดจับยึดนะฮะสำหรับ Honda จะเป็นแบบนี้นะครับนะฮะ แล้วก็อย่าลืมสังเกตนะครับการที่สังเกตนะฮะพวกเม็ดอาร์คนะครับ ก็จะบ่งบอกในเรื่องของความเดิมได้ค่อนข้างเยอะว่ารถมีชนหนักมาไหมนะครับ แล้วก็อย่าลืมสติ๊กเกอร์ กันรอยตรงนี้นะครับ Honda ต้องมี4จุดนะครับนะก็คือตัวนี้ประตูด้านหลังนะครับ แล้วก็ ประตูนี้ก็มีเช่นกันนะครับตรงนี้นะครับนะ4 6จุดนะฮะเยอะอยู่เยอะอยู่นะครับจากผิดนะฮะส่วนยางก็จะเป็น ยางดีสโตนปี 2022 นะครับยังใช้ได้อีก 2-3 ปีนะครับแล้วก็จะเป็นดิสเบรกหน้าหลังนะฮะระบบเบรกของเขาโฉมปี 12 นะครับ 11 12 จะเป็นดิสเบรก4ล้อทั้งหมดเลยมีสเกิร์ตแบบนี้มาให้นะฮะอันนี้จากศูนย์นะครับผมนะฮะส่วนกันชนท้ายก็จะมีความแตกต่างจากรุ่น S รุ่น V นะครับ นะฮะก็จะมีเซ็นเซอร์4จุด จะมีช่องตัวนี้ด้วยนะครับก็จะดูสปอร์ตนิดนึงนะฮะแล้วก็สปอยเลอร์ก็จะเป็นมูเก้น นะ สปอยเลอร์ส่งเก้นมาให้เรียบร้อยนะครับ โช้คระบบทำงานปกติทั้งสองข้างนะฮะเม็ดอาร์คเดิมนะฮะเดิมนะครับผมน็อตไม่แกะไม่ถอดนะครับเดิมๆนะเม็ดอาร์คชัดเจนหมดเลยนะครับแล้วก็ ด้านหลังนี้ก็สะอาดสะอ้านอยู่ถือว่าพอได้ส่วนนะครับ ยางอะไหล่ นะคันนี้ก็จะไม่เคยลงพื้นนะครับ ไม่เคยลงพื้นอุปกรณ์ชุด service แม่แรงทุกอย่างอยู่ครบไม่เคยติดแก๊สไม่เคยเจาะนะครับผมไม่เคยติดเครื่องเสียงส่วนเบาะตัวนี้นะครับก็จะได้มีความแตกต่าง จากหลายๆรุ่นนะจะมีในส่วนของ Honda Jazz เท่านั้นที่สามารถปรับเบาะได้นะครับนะมันมีข้อดีตรงนี้นะครับ ซึ่งหลายๆรุ่นที่เป็นไม่ว่าจะเป็น Toyota หรือรุ่นอื่นๆนะฮะก็จะไม่ได้พับถึงจะพับได้แต่ก็พับไม่เรียบเท่ากับตัวรุ่นนี้นะครับดูนะฮะพื้นราบ ระนาบ แทบจะเดียวกันทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็กว้างขวางมากพับได้ทั้งสองตัวนะฮะ มาดูฝั่งนี้ นะครับ เนี่ยพับง่ายๆเลยนะครับ นี่ครับก็ถือว่าใส่ของได้เยอะนะครับนอนได้ด้วยซ้ำนะฮะ ตรงนี้นอนได้ด้วยซ้ำนะก็เป็นพื้นราบใส่กล่องได้ค่อนข้างเยอะนะครับข้อดีของเขาตรงนี้เลยสำหรับ Honda Jazz ส่วนนะฮะ เราจะพับอันนึงก็ได้นะอันนึงนั่งก็ได้หรือว่าเราจะใส่ของตรงนี้ก็ได้เช่นกันก็สามารถยกแบบนี้นะครับส่วนการล็อกก็ กด พอยกขึ้นแล้วก็กดตัวนี้ลงไปนะครับนี่นะฮะ ก็แล้วแต่เราสะดวกใช้นะฮะว่าเราจะใช้วิธีไหนยังไงนะครับ เราไปดูทาง ด้านซ้ายนะครับผมทีนี้นะฮะ ทางด้านซ้ายสีสันก็เดิมบางนะครับผมนะสีสันสวยเดิมบางอยู่นะฮะนี่แผงประตูฝั่งนี้ก็สมบูรณ์แบบเม็ดอาร์ค ความเดิมนะฮะนี่ครับ เม็ดอาร์คเดิมๆทั้งหมด นะสติกเกอร์กันรอยก็อยู่นะครับ เดี๋ยวรู้แป๊บหนึ่งนะครับจะใช้เวลาเยอะนิดนึงผมต้องการความละเอียดจริงๆสำหรับ รถนะฮะ บางคันก็จะต้องละเอียดมากอาจจะดูเยอะกว่ารถกระบะนะครับ เนี่ยเพจของเขาจะอยู่เสาบีด้านซ้ายนะครับผมนะฮะ แล้วก็ความเดิมฝั่งนี้นะฮะ เม็ดอาร์คนะฮะ เดิมๆนะครับ นี่นะครับเดิมๆไม่เคยสาดสีเข้ามานะครับผมจะเคยเก็บสีแค่ภายนอกบางชิ้นเท่านั้นนะครับ นะฮะ ไม่ได้สาดทั้งคันนะครับสำหรับรถคันนี้ เคยเก็บสีบางชิ้นเท่านั้นเอง หารถใช้งานสักคันนะให้ครอบไว้ใช้ครอบครัว หรือให้ลูกนะฮะเรียนมหาลัยก็จบ 100% ปัญหาไม่จุกจิกนะครับ ราคาขายก็ดีนะครับ สติกเกอร์กันรอยก็จะอยู่เหมือนเดิมนะครับ มี book service ให้พร้อมนะครับ มีพร้อมลูกค้าก็เก็บไว้ดีอยู่นะฮะ ถือว่าเก็บไว้ได้ดีอยู่นะครับ ยังเหลือครบ ตรงนี้ก็เป็นที่เก็บของเช่นกันนะครับ จะมี USB ให้เสียบนะฮะก็ค่อนข้างโอเคเลยนะครับสำหรับแจ๊สเพราะว่าผมเคยใช้มาถือว่าตอบโจทย์ได้ดี แล้วก็จะมีไฟเลี้ยวนะฮะที่หูกระจกด้วยนะครับสำหรับตัวท็อปนะฮะรุ่นอื่นจะไม่มีนะครับ รุ่น S รุ่น V ไม่มี จะมีแค่ในรุ่น SV เท่านั้นนะครับ ส่วนกันชนหน้าก็จะมีความแตกต่างนะฮะมีความแตกต่างจากรุ่น S หรือรุ่น V เช่นกัน ก็จะมีตัวนี้นะครับ แล้วก็เป็นหลุมแบบนี้ ส่วนตำหนิก็จะมีฝากระโปรงบ้างนิดหน่อยนะครับ สะเก็ดหินนะฮะจะมีสะเก็ดหินเพราะว่ารถเก๋งนะฮะจุดศูนย์ถ่วงด้านหน้ามันต่ำนะฮะแล้วก็สะเก็ดหินเวลาวิ่งตามรถบรรทุกหรือรถทั่วไปนะครับสะเก็ดหินจะโดน ทุกคันนะฮะไปสังเกตได้ทุกคันเลย นะ เราไปชมห้องเครื่องนะครับ แล้วก็จะพาดูห้องเครื่องสตาร์ทแล้วก็จะพาลองขับนะครับ มาดูกันนะฮะ นี่ล้างแล้วนะครับ ก็จะดูสวยๆดูง่ายๆแบบนี้เลยนะฮะ นี่ครับ รถคันนี้น็อตไม่ขยับนะฮะ เนี่ยไม่ขยับนะครับ ทั้งสองข้างเลยนะครับสำหรับ ขายึดฝากระโปรงนะฮะ ตัวกรองท่อยังอยู่นะครับ เป็นฝากระโปรงเดิมแท้ซีลเดิมนะครับสติกเกอร์แอร์ต้องมีตัวนี้ต้องมีมอกต้องมีบาร์โค้ดเลขตัวถังต้องมีนะครับ ถ้าไม่มีพวกนี้สามารถเปลี่ยนได้หรือมีขายนะฮะหรือว่า เคลมแล้วเปลี่ยนที่ศูนย์ก็มีนะฮะเนี่ยแต่สติกเกอร์ตัวนี้จะไม่มีหายากถ้ารถเดิมเท่านั้นถึงจะมีแล้วก็จะต้องเป็นรหัสเดียวกันกับตัวถังของตัวรถด้วยนะครับสติกเกอร์กันรอยยังอยู่ทั้งสองฝั่งนะฮะ กันความร้อนอยู่นะครับ ซุ้มซอกเดิมนะฮะ น็อตแก้มไม่ขยับนะฮะเป็นระบบเบรก ABS คานหน้าเดิมนะฮะนี่ เล็ก ไอตัวปั๊มทุกอย่างยังอยู่เม็ดอาร์คชัดเจนหมดนะครับ นี่นะครับ ซุ้มซอกฝั่งนี้ก็เดิมแก้มก็ไม่เคยถอดนะฮะไม่เคยติดแก๊สแน่นอนนะสำหรับคันนี้ไม่เคยติดแก๊สแน่นอน เครื่องล้างง่ายมากนะแทบจะไม่ได้ถูไม่ได้เช็ดเลยนะครับเพราะว่าคราบน้ำมันต่างๆไม่มีเลยสำหรับคันนี้นะครับก็คือฉีดแค่ฝุ่นออกเฉยๆนะฮะ เดี๋ยวเราฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับเดี๋ยวผมจะพาลองขับ นะเดี๋ยวมันจะยาวเกินไป นี่ครับ เครื่องยนต์สตาร์ทโดยเฉพาะรถเก๋งนะฮะช่วงเช้าก็จะมีรอบเครื่องที่สูงนิดนึงนะพออุณหภูมิเครื่องยนต์ได้ รอบเครื่องก็จะเซ็ตกลับมาปกติเหมือนเดิมนะฮะก็จะประมาณนั้นเพราะว่าผมใช้แจ๊สตั้งแต่มือแรกด้วยซ้ำนะฮะนะปี 2012 เช่นกันนะแต่เป็นสีขาวนะครับคันนั้นขายไปนานแล้วนะครับนะ พามาดูกำลังอัดเครื่องยนต์นะครับ นี่นะกำลังเครื่องยนต์ ไม่มีอะไรแน่นอนเครื่องยนต์พวกนี้ดีทนอึดนะฮะขนาดผมเป็นคนตีนหนักนะฮะก็ใช้รถตัวนี้ไม่เคยมีปัญหาในเรื่องของเครื่องเกียร์พังเลยนะครับ ถือว่าจบถือว่าดีมากนะฮะแล้วก็เวลาขายคนซื้อก็เยอะนะฮะแล้วก็ค่อนข้างได้ราคาดีไปเทียบได้เลยครับสำหรับรถปีเดียวกันรุ่นเดียวกันที่เป็น5ประตู หาตัวที่ราคาดีเท่ากับแจ๊สไม่มีแน่นอนแล้วทุกวันนี้ Honda Jazz ก็เลิกผลิตไปแล้วนะครับน่าเก็บน่าใช้แล้วก็ตัว พวกนี้ปัญหาน้อยอะไรเยอะนะครับซ่อมง่ายดูแลง่ายนะครับผมนะ ดูหม้อน้ำหน่อยนะครับรอ พัดลมทำงานนะฮะอันนี้นะครับเราค่อยเปิดนะครับเพราะว่าค่อนข้างอันตรายนิดนึง นี่ครับส่วนมากจะไม่ค่อยมีใครเปิดนะครับ นี่นะครับ น้ำยาของ Honda ก็จะเป็นออกสีฟ้าๆนะครับ น่าจะประมาณสีฟ้าหรือสีชมพูนี่แหละนะครับแต่เราสัมผัสได้นะครับว่าถ้าน้ำยังมีความลื่นอยู่นะครับน้ำยาแสดงว่ายังมีคุณภาพที่ป้องกันสนิมและยังใช้ได้อยู่นะครับไม่ใช่ลื่นแบบคราบน้ำมันนะครับต้องเป็นลื่นของน้ำยานะครับนะ อ่ะโอเคนะ ตัวนี้เติม E20 ได้เติม 91 ได้เติม 95 ได้นะครับผม แล้วแต่เราเลือกใช้นะครับสำหรับท่านใดที่สนใจรถคันนี้นะครับ Honda Jazz GE รุ่นท็อปคันนี้ นะฮะ ก็ราคาเท่าเดิม 259,000 บาทนะครับ 259,000 บาทนะฮะเลขไมล์ก็จะอยู่ที่ 193,000 นะฮะ นี่ครับก็จะ ประมาณนี้เลยสภาพพวงมาลัยยังสวยงามนะฮะ ปุ่ม control นะก็น่าจะยังใช้ได้หมดนะครับผมไม่เปิดเดี๋ยวผมเปิดแล้วเสียงมันจะขึ้นนะ กลัวเสียงขึ้นแล้วก็ชุดต่างๆ AUX อะไรต่างๆก็ตรงนี้นะครับ USB อยู่ด้านล่าง power outlet ก็อยู่ตรงนี้นะครับนะ โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปลอง test การขับขี่ธรรมดาแล้วก็ลองกดดูว่า เทค เปิดหรือเปล่านะครับเพราะว่า Honda ที่เป็น VTEC หรือ iVTEC นะฮะก็จะมี นะ ช่องทางที่เพิ่มแรงบิดแรงอัดได้ค่อนข้างดีนะครับนะ แรงม้าเขาเยอะมากนะฮะก็120แรงม้าสำหรับเครื่องยนต์ 1,500 ที่ไม่มีเทอร์โบอย่างนี้นะครับ โอเคนะฮะ เดี๋ยวเราลองกันนะครับ ลองขับขี่แบบธรรมดาก่อนนะครับผมนะเกียร์เปลี่ยน smooth นะครับผมนะฮะนิ่ม ช่วงล่าง พอได้นะครับก็ ผมเคยใช้ตัวนี้ช่วงล่าง อาจจะไม่หนึบ เหมือนกับพวกฟอร์ดอาจจะไม่นิ่งเหมือนกับพวกรถ มาสด้านะครับแต่ว่าพอได้นะครับส่วนเสียงรบกวนภายในก็ จะ มีมากกว่ารุ่นอื่นๆนิดนึงนะฮะข้อเสียของเขานะแต่ข้อดีของเขาก็คือเครื่องอึดทนขายราคาดีนะครับราคาไม่ตกง่ายปัญหาไม่จุกจิกนะครับผมนะฮะ นะครับแล้วก็การ อัตราเร่งของเขาดีมากกว่าค่ายอื่นทุกค่ายเลยนะครับในรุ่นปีเดียวกันนะครับเครื่องยนต์เท่ากันนะฮะ การขับขี่แบบธรรมดานะครับผมนะฮะนิ่มนวลยางดีอยู่แล้วนะครับ นะฮะไม่เคยติดแก๊สด้วยหารถใช้งานสักคันนะครับไว้ทำงานหรือเดินทางไกลนะครับ นะฮะ ไปได้ทุกที่ตัวนี้จบนะฮะก็คือ Honda Jazz G คันนี้นี่เองนะครับ สนใจคันนี้ 259,000 บาทนะครับ 259,000 บาทสนใจโทรเบอร์ 098 274 4279 เบอร์ 098 274 4279 ID Line 094 475 4441 นะครับอยากดูรถตัวจริงคันนี้รบกวนโทรสอบถามก่อนว่ามีติดนัดติดจองหรือเปล่านะครับแต่ถ้าไม่มีติดนัดไม่มีติดจอง ให้ท่านมาได้ที่ตำบลท่าพระอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับ เดี๋ยวเรายูเทิร์นด้านหน้าเดี๋ยวผมจะลองกดคันเร่งดูแล้วจะพา เปลี่ยนเกียร์ที่ Paddle Shift นะตรงนี้นะครับตรงที่มือผม แตะๆนี่นะครับ มีบวกมีลบนะฮะเดี๋ยวเราลองกดคันเร่งแบบ อัตราชูดเร่งแซงก่อนนะครับว่าเทคเปิดหรือเปล่านะครับ รอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวยูเทิร์นนะฮะ สนใจติดต่อสอบถามมาได้นะครับนะฮะ หารถดีๆสักคันใช้นะครับคันนี้ก็จะเป็นรุ่นท็อปเลยนะครับ เดี๋ยวเรากดเลยนะฮะ นี่ครับกดเลย มาแล้วนะครับนี่เทคเปิดแล้วนะครับ ถ้าเสียงนี้มาแสดงว่า เทคเปิดนะฮะ ก็มันจะแตกต่างจากการขับขี่ธรรมดานะครับ เพราะว่าเทคนะฮะก็จะมีวาล์วเพิ่มเติมมันจะสั่งเวลาเปิดนะฮะสลักมันจะไปล็อกวาล์วอีกตัวหนึ่งให้เปิดเพิ่มนะฮะ ก็จะมีแรงม้าแรงบิดเพิ่มเติม ค่อนข้างเยอะนะฮะ ก็ขับมันแน่นอนนะฮะสไตล์ของเขาก็คือขับสนุกนะฮะสำหรับแจ๊สนะฮะ เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนเกียร์นะครับผมนะฮะเดี๋ยวลองเปลี่ยนเกียร์นะครับ นะฮะ เดี๋ยวผมจะลอง กด Paddle Shift ลงนะฮะ กดขึ้นหรือกดลงนะจำไม่ได้นะครับต้องกดขึ้นก่อนนะครับ เห็นไหมครับหน้าจอ จะขึ้นมาเดี๋ยวกดลงนะฮะ นี่เห็นไหมครับ มันจะทดลงมาเกียร์4นะครับถ้าเรากดลงอีกก็จะเป็นเกียร์3นะฮะ ทีนี้ผมจะขับแบบนะฮะ นี่นะครับ5นะ นี่นะครับผมนะฮะ ผมไม่ได้ขี่ความเร็วนะฮะนี่ทดลงนะฮะ ทดลงอีกนะฮะนี่นะครับก็จะรอบเครื่องก็จะตกความเร็วตกนะฮะ พอผมกดนะ ไล่เกียร์เวลาอัตราเร่งแตกแต่ส่วนมากจะไม่ค่อยได้ใช้นี่กดเปลี่ยนเกียร์4นะครับ แล้วก็เปลี่ยนไปที่เกียร์5นะครับรถก็จะเยอะนิดนึง นี่นะครับผม มันมีประมาณนี้นะครับผมนะฮะ ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับ คนที่ชอบรุ่นท็อปนะฮะก็จะราคาดี นะราคาดีขายดี ออปชั่นมีค่อนข้างเยอะกว่าเขานะครับแล้วก็พวงมาลัยนะครับในรุ่นนี้ นะฮะก็จะมีการปรับทิศทางได้4ทิศทางนะครับผมนะฮะพวงมาลัยปกติรถทั่วไปนะครับจะปรับแค่ขึ้นลงได้เฉยๆนะครับที่เราปรับแบบต้องการสูงต่ำแต่สำหรับตัวแจ๊สรุ่นท็อปนะฮะมันจะปรับดึงเข้ามาด้านใน ยุบตัวเข้าได้นะครับนะฮะก็จะ มีฟังก์ชันเพิ่มเติมมานะครับ นะฮะก็ถือว่าโอเคพอได้นะครับนะฮะเพราะว่า นะฮะ Honda Jazz เป็นรถที่ดีคุณภาพดีอยู่แล้วนะครับผมนะฮะ นี่นะครับศูนย์ดี ปล่อยพวงมาลัยได้เลยนะฮะ นี่ขับแบบธรรมดาก็จริงๆถ้าเราขับแบบสนุกนะฮะหรือว่ากดคันเร่งค่อนข้างบ่อยนะฮะก็จะสิ้นเปลืองนิดหนึ่งเพราะว่า รถนะฮะเวลาเราต้องการรอบหรือรอบที่สูงนะฮะมันก็จะ กินน้ำมันเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมนะฮะจอดที่เต็นท์นะฮะเดี๋ยวลองปรับพวงมาลัยให้ดูนะครับนะฮะลองปรับพวงมาลัยให้ดู นะว่ามันปรับได้สี่ทิศทางจริงไหมนะครับนะฮะปรับยังไงบ้างนะครับ ก็ตัวนี้เป็นรุ่นท็อปนะฮะ สนใจคันนี้ 259,000 บาทนะครับ 259,000 บาทต่อรองกันมาได้ของเหลวเปลี่ยนให้ฟรีนะครับน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์จัดส่งให้ฟรี200 กิโลเมตรนะครับ สำหรับคันนี้นะครับรับผิดชอบรับประกันการโอนย้ายนะครับรับประกันเครื่องเกียร์ให้1 เดือนนะครับ นะฮะ เดี๋ยวผมเข้า เดี๋ยวปรับให้ดูนะครับ นี่นะครับถึงแล้วนะครับ นะฮะ ก็ หารถใช้งานดีๆสักคันผมแนะนำได้เลยนะครับ Honda Jazz จบนะฮะ วัดรอบทุกอย่างใช้งานได้หมดนะฮะ ส่วน ปรับพวงมาลัยนะครับด้านล่างเรายื่นมือไปนะครับ เปิดปุ๊บนะฮะพอเปิดแล้วนะฮะปกติมันจะปรับขึ้นลงแบบนี้ ลงแบบนี้ได้แต่รุ่นตัวท็อปมันก็จะ ดึงเห็นไหมครับ กดเข้าไป นี่นะครับก็ปรับได้ตามคนขับตามความถนัดของแต่ละคนนะฮะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับนะขอบพระคุณ FC ทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับรถบ้านมือ2ขอนแก่นช่องเล็กๆแบบนี้นะครับกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ ติดตามรับชมนะครับขอบคุณครับ